สวัสดีค่ะ พบกับเอิ้นปานระพีรพิพันธ์ในช่วงจัดไป ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ที่เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของ ไอ ที แล้วก็เทคโนโลยีใกล้ๆตัวกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะ เชื่อว่าในทุกวันนี้นะคะ คุณผู้ชมหลายๆท่านก็คงจะใช้แอปพลิเคชัน Line กันจนเป็นชีวิตประจำวันกันไปแล้วใช่ไหมคะ แต่เคยสังเกตกันไหมคะว่าเวลาเพื่อนส่งไฟล์งานมาส่งรูปภาพหรือว่าวิดีโอขนาดใหญ่ พอเวลาผ่านไปสักระยะหนึ่งเราจะเปิดไฟล์นั้นไม่ติดแล้วหรือว่าโหลดไฟล์นั้นไม่ได้ หรือว่าเวลาที่ย้ายเครื่องไฟล์นั้นก็จะหายไป แต่จริงๆแล้ว Line เขาก็มีฟีเจอร์ที่มาแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะอยู่แล้วที่เราอาจจะมองข้ามไปค่ะ ฟีเจอร์นี้ไม่ใช่ของใหม่มีมานานแล้วเพียงแต่หลายคนอาจจะยังไม่ได้ใช้ หรือว่ามองข้ามไปเท่านั้นเองนะคะ ฟีเจอร์นี้ก็เรียกว่า Line Keep ค่ะ เป็นเครื่องมือใน Line ที่มีหน้าที่บันทึกข้อมูล รูปภาพ ข้อความและไฟล์งานสำคัญต่างๆ ให้อยู่ใน Line ไปตลอด โดยจะสามารถเก็บได้ทั้งลิงก์ข้อความสนทนา ภาพ วิดีโอ ได้สูงสุดถึงหนึ่งกิกะไบต์เลยนะคะและถึงแม้ว่ามือถือของเราจะหายไป ข้อมูลทั้งหลายก็จะยังคงอยู่ใน Line Keep ตราบเท่าที่เรายังใช้ Line ไอ ดี ตัวเดิมอยู่นะคะ ซึ่งฟีเจอร์นี้ค่ะ หลายๆคนก็อาจจะเคยลองใช้แล้วก็ได้นะคะ แต่ว่าบางคนบอกว่าเคยใช้ Line Keep เก็บข้อมูลเข้าไปค่ะ แต่พอเก็บเสร็จแล้วจะเอาเปิดกลับมาใช้ จะเอาไฟล์นั้นกลับมาดูทำได้ยังไง งั้นวันนี้มาดูวิธีการใช้กันเลยค่ะ ใครที่มีโปรแกรม Line อยู่แล้วทำได้ไม่ยากเลยค่ะ ขั้นตอนก็คือเมื่อเจอสิ่งที่น่าสนใจระหว่างที่กำลังแชทกับเพื่อนอย่างเช่น มีคนส่งลิงก์เพลงน่าฟัง หรือลิงก์ที่มีข้อมูลน่าสนใจ ก็แค่แตะค้างที่ตัวข้อความนั้นๆ จนกระทั่งกล่องเครื่องมือขึ้นมาค่ะ จากนั้นก็เลือกที่ Save in Keep เราสามารถเลือกได้หลายๆข้อมูลพร้อมกันด้วยนะคะโดยแตะที่เครื่องหมายถูกด้านหลังของสิ่งที่ต้องการจะบันทึก พอเลือกเสร็จแล้วก็แตะที่ปุ่ม Keep เพื่อบันทึกลง Line Keep แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เก็บเสร็จแล้วคำถามก็คือ แล้วสิ่งที่เก็บไว้จะนำออกมาดูได้ยังไงล่ะ นี่เลยค่ะ เราเรียกดูสิ่งที่บันทึกบน Line Keep ได้ โดยไปที่หน้าที่เราดูไอคอน Friends แล้วก็เลือกที่โปรไฟล์ของเรานั่นแหละค่ะ แล้วจะเห็นปุ่มที่เป็นเครื่องหมาย Line Keep ที่อยู่ด้านขวาสุดของจอภาพ ตรงนี้เลยค่ะ จากนั้นก็จะขึ้นหน้าต่างเล็กๆของ Line Keep ขึ้นมา ทั้งข้อมูลทั้งหมด รูปภาพ ข้อความ ไฟล์ ถูกจัดไว้อย่างเป็นระเบียบเลยค่ะ และสิ่งที่ถูกเก็บไว้ใน Line Keep ก็จะอยู่ในนั้นเสมอตราบเท่าที่คุณยังไม่ได้ลบออกนะคะ แต่ถ้าอยากจะลบออกก็ทำได้เช่นกันค่ะ ถ้าต้องการจะแก้ไขหรือลบบางรายการออก ก็เพียงแค่แตะค้างรายการนั้นไว้จนกระทั่งขึ้น Pop Up จะ Edit แก้ไขหรือ Delete ลบก็ทำได้เลยค่ะนอกจากนี้เรายังสามารถเพิ่มหรือว่าอัปโหลดไฟล์ที่ต้องการฝากไปไว้ใน Line Keep ได้ โดยแตะที่เครื่องหมายบวกเพื่อเลือกรายการที่ต้องการเข้าไป ไฟล์ต่างๆที่โหลดหรือว่าเซฟเข้าไปแล้ว ก็สามารถเซฟลงเครื่องโดยตรง และแชร์ให้คนอื่นต่อได้ด้วยนะคะ และต่อไปนี้สิ่งที่เพื่อนๆส่งมาไม่ว่าจะเป็นไฟล์งานเป็นลิงก์ข้อความต่างๆ หรือว่าเป็นรูปภาพเป็นวิดีโอก็จะไม่หายไปนะคะ นี่แหละค่ะแอปพลิเคชันใกล้ๆตัวที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะคะ ลองสำรวจกันดูค่ะว่ามีฟีเจอร์อะไรที่เรายังไม่ได้ลองใช้หรือว่ามองข้ามไปหรือเปล่านะคะ แล้ววันพรุ่งนี้ค่ะ หนึ่ง พฤษภาคมหลายๆคนก็เรียกกันว่าวันเมเดย์หรือว่าวันแรงงานนั่นเองนะคะ หลายคนได้หยุดอยู่บ้านเพิ่มเติมค่ะ แต่ว่าบางคนก็ยังนั่งทำงานอยู่ที่บ้านเพราะว่าในยุคนี้ยุคดิจิตอลนะคะ ก็มีงานฟรีแลนซ์หลายๆอย่างที่มนุษย์เงินเดือนที่ทำงานประจำก็สามารถทำเพิ่มเติมเป็นการเพิ่มรายได้ได้ มีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยค่ะ อาชีพฟรีแลนซ์ก็คืออาชีพรับจ้างอิสระที่ไม่ขึ้นตรงต่อหน่วยงานใดฟรีแลนซ์จะต้องจัดตารางเวลาการทำงานของตนเอง มีความถนัดเฉพาะทางอย่างเช่น งานออกแบบกราฟิก งานถ่ายภาพ ทุกงานขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของทั้งฝ่ายนายจ้างและฝ่ายลูกจ้าง โดยพนักงานออฟฟิศหรือว่ามนุษย์เงินเดือนก็สามารถทำงานฟรีแลนซ์นอกเวลางานประจำได้ด้วย ในยุคดิจิทัลแบบนี้มีงานอะไรกันบ้าง job แรกเลยค่ะ ขายของออนไลน์ในยุคที่ใครๆก็เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ ร้านค้าออนไลน์ก็เติบโตควบคู่กันไปเช่นกัน โดยพ่อค้าแม่ค้าตั้งเพจ Facebook สร้างร้านค้าบน IG โพสต์ภาพสินค้าใส่ข้อมูลใส่ราคาสินค้ามีโปรโมชั่น มีบริการจัดส่งอย่างดี มีความน่าเชื่อถือก็ขายของได้แล้วค่ะ ไม่ต้องเสียเงินค่าเช่าหน้าร้าน แค่มีสมาร์ทโฟนโน้ตบุ๊กก็รับออเดอร์จากลูกค้าได้แล้วสบายๆ job ที่สองยังคงเป็นการขายของอยู่ค่ะ แต่อันนี้เป็นการขายของตามงานตลาดนัดตามงานอีเวนต์ บางร้านค้านอกจากขายของทางออนไลน์แล้ว ก็ยังมีการเปิดหน้าร้านให้ลูกค้าได้เห็นของจริงๆ ซื้อของกันได้จังๆกับพ่อค้าแม่ค้าตัวจริง อย่างเช่น ขายเสื้อผ้า ต้นไม้ อาหาร ขนมเครื่องดื่ม ซึ่ง job ค้าขายเสริมทั้งบนโลกออนไลน์หรือตามตลาดนัด สร้างรายได้ให้กับพ่อค้าแม่ค้ามานักต่อนักแล้วค่ะ หรือถ้าคุณเป็นคนชอบรีวิว ชอบคอมเมนต์อาหาร รีวิวเครื่องสำอาง รีวิวการท่องเที่ยว หรือรีวิวทุกสิ่งรอบๆตัว job บล็อกเกอร์รีวิวก็น่าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่คุณจะชอบนะคะ และสามารถสร้างรายได้ได้ด้วย เพียงแค่เขียนอธิบายสิ่งที่คุณกำลังรีวิวว่าคืออะไร ใช้งานยังไง จะเป็นบทความหรือคลิปวิดีโอก็ได้ เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่ทำให้ผู้ซื้อตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าจะซื้อสินค้านี้หรือเปล่า ไม่แน่นะคะ จากการรีวิวเล็กๆ อาจจะสร้างความน่าเชื่อถือ จนทำให้คุณกลายเป็นคนดังบนโลกโซเชียล ต่อยอดมีรายได้เสริมยิ่งๆไปอีกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานไหนๆ จะเป็นงานประจำหรือว่างานฟรีแลนซ์ ขอเพียงตั้งใจแล้วก็ทำอย่างมีความรู้ความเข้าใจก็ประสบความสำเร็จได้นะคะ แต่ยังไงก็ระมัดระวังนะคะ แบ่งเวลากันให้ดีๆ อย่าให้งานเสริมไปกระทบกับเวลาของงานประจำ ไม่งั้นอาจจะเดือดร้อนได้นะคะสำหรับเทคนิค Line Keep ที่พูดกันไปวันนี้ค่ะ ก็ยังไปดูเพิ่มเติมกันต่อได้นะคะ ที่ ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส ดอท คอม สวัสดีค่ะ